สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 20 เดือน 9 ปี 2565 นะครับ ขึ้นมาอัปเดตเห็ดให้เหมือนเดิมครับ วันนี้ครับ ขึ้นทางเดิมครับ ทางอำเภอนางรองไปลงบ้านถาวรของอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ วันนี้จะมาอัปเดตให้ครับ ว่าจะได้เห็ดไหม แต่ว่าฝนตก 2 วัน 3 วันแล้วครับ วันนี้ก็ตกครับนี่ เริ่มหนาวแล้ว มารบกวนรับชมกันครับ ว่าวันนี้ผมจะได้เห็ดอะไรมากน้อยขนาดไหนนะครับ พี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นะฮะ ครับพี่น้อง เห็ดระโงกเหลืองหนึ่งดอกนะครับ <coughs> เห็ดระโงกเหลืองดอกหนึ่งครับ เห็นไหมครับ เอากันเด้อ จ้ะ นี่นะครับ เห็ดระโงกเหลืองหนึ่งดอกครับ กำลังสวยเลย ดอกกำลังสวยเลยครับ ตูมๆ อูมๆ นะครับ เห็ดระโงกขาวสองดอกครับ กำลังเป็นไข่เลยเนาะ ระโงกขาวสองดอกครับ กำลังเป็นไข่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย โดด ระโงกขาวนะครับ สองดอกกำลังเป็นไข่เลย นะครับ สองดอกเนาะพี่น้อง สองดอกนะครับ ระโงกขาวครับ ระโงกเหลืองอีกหนึ่งดอกนะครับพี่น้อง ระโงกเหลืองจ้ะ แมงกินแล้วนะครับ ดอกนี้เนาะ แต่ป่านี้เห็ดระโงกจะเป็นดอกเล็กๆ นะครับ ดอกจะไม่ใหญ่นะ นี่ครับ ดอกจะเล็กๆ ดอกจะไม่ใหญ่นะครับ ป่านี้ เห็ดระโงกเหลืองอีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง ดอกกำลังสวยๆ เลยครับ ดอกนี้เพิ่งออก เห็ดเพิ่งออกครับ กำลังบูมๆ นี่ครับ พี่น้อง สวยๆ เลยนะครับ ดอกกำลังสวยๆ เลย โอ้ กำลังแซ่บ ดอกน้อยดอกหนึ่งครับพี่น้อง เอาคือเก่าล่ะครับ เนาะ ดอกน้อยก็ได้ เห็นไหมครับ ดอกน้อยดอกหนึ่ง เอาคือเก่าล่ะครับ เนาะ เอาคือเก่านะครับ วันนี้วันที่ 20 นะครับ เดือน 9 เนาะ ดอกครับพี่น้อง ดอกเล็กไปหน่อยครับ แต่ก็เอาได้เหมือนเดิมครับ กินได้เหมือนเดิม เพิ่งออกเลยครับนี่ ดอกเล็กไปจักหน่อยนึง แต่ก็กินได้เหมือนเดิมเนาะ โอเคครับ อีกหนึ่งดอกครับ เจอดอกบานหนึ่งดอกครับพี่น้องแต่อยู่ในซอกหินเลยครับ ไม่รู้จะเอายังไงครับนี่ <laughs> ลองแงะดูก่อนนะครับ จะได้ไหม <laughs> ได้ที่ได้ครับเอาขึ้นมาดูดอกบานแล้วครับพี่น้องเอ้ย อ่ะ นี่นะครับ <laughs> ดอกบานแล้ว ครับผม ตะไคร้ขาวหนึ่งดอกครับพี่น้อง กำลังเพิ่งออกครับเห็ดตะไคร้ขาว เห็ดตะไคร้ขาวนะครับ เพิ่งออกนะนี่ บูมๆเลยครับ เห็ดน้ำหมากสองดอกครับ กำลังออกเลยเห็ดน้ำหมาก นี่ครับ สองดอกนะครับ เห็ดน้ำหมาก กำลังสวยครับดอกกำลังสวย ดอกกำลังสวยเลยครับสองดอก เห็ดน้ำหมากนะครับดูดอกสี สองดอกนะครับ เห็ดแป้งหนึ่งดอกนะครับพี่น้อง เห็ดแป้งครับ หนึ่งดอกครับเห็ดแป้ง โอ้ไม่ไหวแล้วครับพี่น้องฝนเริ่มตกแรงครับเริ่มเปียกครับ หัวเหอเปียกหมดแล้วครับ อยู่ไม่ได้ครับวันนี้คงต้องลาพี่ลาน้องไปแค่นี้ครับคงได้เห็ด นิดหน่อยครับมาเดินได้แป๊บเดียวครับสักครึ่งชั่วโมงฝนเริ่มลงแรงแล้วนะครับ ก็ไม่ไหวครับ เนี่ยครับเห็ด นะ ไม่ไหวครับฝนเริ่มลงแรงเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้ผมมาอยู่ใต้ร่มไม้นะครับกลางร่มเอานี่ นะครับ โอเค วันนี้คงต้องลาพี่ลาน้องแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องเขยผำไผคนหากินนะครับสวัสดีครับ